ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพามาเอาใจสายคลาสสิกแต่ว่าชอบเครื่องแรงนะครับคันนี้แรงแน่นอนนะครับนั่นก็คือ Yamaha XSR 700 ซึ่งตัวคลาสสิกของ Yamaha ก็จะมีอย่างตัว SR 400 คันนี้นะครับซึ่งขายยาวนานมากว่า 60 ปีแล้วแหละแต่ว่าถ้าใครอยากได้เครื่องแรงด้วยผมแนะนำคันนี้เลยซึ่งเขาเอาตัวเครื่องยนต์เนี่ยมาจากตัว MT-07 ที่เป็นตัวตึงของ Yamaha ที่ได้ฉายาว่า The Master of Torque ซึ่งเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาอยู่นะไอตัวเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปไล่รายละเอียดกันรวมถึงประวัตินะครับของ XSR 700 คันนี้นะมีความเป็นไปเป็นมายังไงแล้วก็เงินดาวเงินผ่อนเท่าไหร่รวมถึงสเปคโดยรวมเป็นยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ประวัติของ XSR 700 นะครับ XSR 700 เนี่ยเขาถูกกำเนิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับถูกผลิตขึ้นมาในช่วงประมาณปี 2016 นะฮะคือเขาเอาเครื่องของตัว MT-07 มาใช่ไหมตัว MT-07 ถูกผลิตในช่วงปลายปี 2013 MT-07 ก็ขายมาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วก็ทำตัว XSR 700 เนี่ยออกมาส่วนในเรื่องของแนวคิดนะครับของการทำตัว XSR 700 คันนี้ก็คือทาง Yamaha เขาบอกว่าเขาได้แนวคิดมาจากตัว XS 650 ซึ่งมันก็มีมาตั้งแต่ปี 1970 ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง Yamaha เขาจับตัวโมเดลไหนมาใส่แต่มันก็เป็นแนวคิดเนาะแต่ที่แน่ๆคือเขามีเพียงแค่2โมเดลนะครับเพราะว่ารถทรงประมาณนี้นะเขาไม่ได้ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายก็คือโมเดลแรกตั้งแต่ 2016 ขึ้นมาจนถึงประมาณ 2021 ก็เปลี่ยนเป็นโมเดลที่ 2 ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ซึ่งสีในรุ่นที่2เนี่ยเขาจับมาจากตัว RD 350 LC ในปี 1980 แต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูสีดำล้อทองคือตัว RD 350 เนี่ยเขาจะดังในตัวสีขาวใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมกลับมองว่าสีนี่นะสวยสีล้อทองถังน้ำมันสีดำสติกเกอร์สีทองนี่แหละส่วนในเรื่องของรุ่นเนี่ย XSR เนี่ยเขาจะมีตั้งแต่ตัว 155 แล้วก็มา 700 แล้วก็ไปเป็น 900 ตัว 155 ก็จะใช้เครื่องของ R15 ส่วน 700 ก็จะใช้เครื่องของ MT-07 ซึ่งเป็นรูปแบบของตัวเครื่องยนต์แบบ CP2 ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Yamaha เนาะเป็นข้อเหวี่ยง 270 องศา แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นพี่ใหญ่สุดก็คือตัว 900 ที่ใช้เครื่องยนต์ของ MT-09 ที่เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ CP3 ที่ผมเพิ่งทำรายละเอียดของตัว MT-09 ไปในคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ของ MT-07 เนี่ยจริงๆเขาใส่อยู่ในรถหลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัว XSR เองแล้วก็ตัว Tenere เองแต่ว่า character ของการขับขี่จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัว Tenere ข้างหลังนะก็จะเป็นในแนวแบบ smooth smooth นิดนึงแต่ว่าถ้าอยู่ใน R7 เขาก็จะได้ตัว slipper clutch เข้ามาซึ่งจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์จังหวะในการขับมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าในตัว MT-07 และตัว XSR เนี่ยก็จะได้ความดิบๆแน่นๆแรงบิดเยอะๆซึ่งผมมองว่ามันเป็น character ที่เข้ากันดีมากๆกับรถในแนวนี้นะครับแนว Sport Heritage เนี่ยเพราะว่าแบบรถยุคก่อนเนาะมันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเครื่องยนต์มันก็จะประมาณนี้แหละเน้นแรงเน้นเร็วนะครับเน้นดิบๆปิดเป็นมาประมาณนี้นะฮะส่วนในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะครับ เริ่มต้นจากทางไฟหน้าก่อนเลยนะครับในโฉมใหม่ Gen 2 เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเขาใช้แบบ LED นะครับแล้วก็มีไฟหรี่เป็นวงกลมรอบนะครับคือไฟหรี่กับไฟหน้าก็จะติดอยู่ในชุดเดียวกันเนาะแล้วก็เอกลักษณ์ของรุ่นใหม่เนี่ยก็คือตัวเรือนไมล์นะครับที่เป็นเรือนไมล์แยกแต่ว่ามันก็เอียงนะเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับซึ่งถ้าเรามองจากทางด้านหน้านี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คอัพด้านหน้านะครับ telescopic ขนาดใหญ่นะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับซึ่งมีระยะยุบอยู่ที่13เซนติเมตรนะครับแล้วก็วงล้อด้านหน้านะฮะเป็นวงล้อสีทองนะครับตัววงล้อก็จะเป็นไซส์17นิ้วนะครับส่วนตัวยางก็จะเป็นยางไซส์ 120/70 ขอบ 17 แล้วก็ตัวห้ามล้อนะครับหรือว่าระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็นจานกลมนะเป็นจานทรงคลาสสิกขนาดจานก็เป็นจานไซส์298มิลลิเมตรนะครับส่วนตัวปั๊มก็จะเป็นปั๊มแบบ2 pot นะครับซ้ายขวาก็จะเป็น4 pot เนาะแล้วก็แน่นอนนะครับมีระบบ ABS มาให้ส่วนตัวปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มดาวเป็นปั๊มที่อยู่ใน Yamaha มาอย่างยาวนาน ส่วนตัวปั๊มบนนะครับก็จะเป็นปั๊มนิชชินนะฮะแล้วก็ตัวมือเบรกก็สามารถปรับระดับได้ ส่วนสายคันเร่งนะเห็นไหม คันนี้ไม่มีโหมดในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นตัวคันเร่งก็จะเป็นคันเร่งสายนะครับ แล้วก็ตัวตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้นะครับก็จะถูกติดอยู่กับตัวแผงคอด้านบนแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ค่อนข้างจะสั้นนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะได้ทรงที่แบบ touring มากกว่านี้ก็มีตุ๊กตาแฮนด์ยาวขายนะครับส่วนตัวแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์ค้างคาวเนาะแฮนด์ยกสูงขึ้นมาก็ผมว่ากำลังดีนะถ้านั่งเนี่ยมันอยู่ในแนวแบบนั่งสบายนะครับแล้วก็ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับก็จะมีประกับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับส่วนประกับทางด้านขวานะครับก็จะมี Start Stop Engine แล้วก็ปุ่ม Start มืออยู่ในปุ่มเดียวกันแล้วก็มีไฟผ่าหมากที่อยู่ด้านล่างนะครับส่วนปลอกแฮนด์นะครับก็จะออกแนวเป็นวินเทจนิดนึงนะฮะส่วนตู้กุญแจนะครับจะอยู่ข้างหน้าตุ๊กตาแฮนด์แล้วก็จะเป็นกุญแจแบบ Immobilizer หรือว่ากุญแจที่ฝังชิปกันขโมยเอาไว้นะครับถ้าตัวกุญแจกับแม่กุญแจมีรหัสไม่ตรงกันมันก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเรือนไมล์นะครับตัวเรือนไมล์ของ XSR 700 เนี่ยก็จะเป็นเรือนไมล์ที่มีขนาดเล็กนะครับแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดของตัวเรือนไมล์เนี่ยเขาก็บอกได้ครบนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัดรอบความเร็วไฟบอกเกียร์ระดับน้ำมันอุณหภูมิเวลา trip A trip B อัตราการบริโภคน้ำมันมีให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวถังน้ำมันเนี่ยเขาก็จะเป็นถังยาวนะแล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้นะครับคำว่า Yamaha แล้วก็มีแถบเนาะแถบสีเงินกับสีทองสวยนะครับตัวจริงสวยมากแล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์นูนคำว่า XSR ส่วนเรื่องความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีขนาดความจุอยู่ที่14ลิตรแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี ชุด fairing ที่เจาะรูนะครับใส่ตะแกรงไว้ด้วยก็จะเป็นดีไซน์ของเขาเนาะก็ดูเท่ดีนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น LED มีการ์ดหม้อน้ำซ้ายขวามาให้ด้วยแต่ว่าการ์ดด้านหน้ายังไม่มีมาให้นะฮะ ก็ยังต้องซื้อเพิ่มนะครับส่วนตรงนี้นะครับชิ้น fairing ตรงนี้เล็กๆตรงนี้ก็จะปิดตัวกรองอากาศแล้วก็เรือนลิ้นเร่งนะฮะที่อยู่ด้านในส่วนเบาะนะครับตัวเบาะนี่ผมชอบมากเพราะว่าตัวเนื้อผ้าของเขาจะเป็น2ผ้า2ลายนะระหว่างคนขับกับคนซ้อนในเรื่องของความกว้าง ก็จะอยู่ประมาณ2คืบนะครับแล้วก็ความยาวเบาะจะอยู่ประมาณ2คืบสำหรับคนขับแล้วก็คนซ้อนอยู่ประมาณ คืบหนึ่งนะครับส่วนความสูงเบาะนะครับอยู่ที่82เซนติเมตรขี่ง่ายนะครับแต่ตัวเบาะอาจจะมีความเล็กแล้วก็สั้นนิดนึงแต่ว่าสำหรับใครที่มีสายซ้อนเนี่ยนั่งสบายนะครับเพราะว่าระดับความสูงของคนซ้อนกับคนขับไม่ห่างกันมากส่วนไฟท้ายนะครับส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าตัวไฟท้ายเขาเป็นโคมสีขาวนะครับซึ่งส่วนตัวผมอยากให้เป็นโคมแดงนะส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะติดอยู่ที่ตัวบังโคลนแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นป้ายกำกับสินค้านะครับก็จะบอกรายละเอียดของตัวรถเนาะทั้งราคาแล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนพักเท้าทางด้านขวานะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปมียางรองข้างบนแล้วก็ตัวเป็นเบรกก็จะเป็นแบบกลมๆนะมียางหุ้มนะครับเป็นสไตล์วินเทจเนาะสไตล์ย้อนยุคส่วนตัวก้านกระทุ้งก็จะหลบอยู่ทางพักเท้าด้านในนะครับ ส่วนพักเท้าทางด้านซ้ายนะครับก็จะเหมือนกันนะครับเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปมีเซ็นเซอร์ด้านล่างด้านบนมียางหุ้มส่วนคันเกียร์ก็จะเป็นคันเกียร์ที่ มียางนะครับมียางหุ้มแล้วก็เป็นสีดำสวยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีการ์ดกันส้นเท้าอะไรพวกนี้มาให้ด้วยขาตั้งสไตล์วินเทจนะฮะแล้วก็แข้งเครื่องทางด้านซ้ายก็จะมีตาแมวเอาไว้ดูระดับน้ำมันเครื่องแล้วก็เวลาเติมน้ำมันเครื่องก็เติมจากทางฝั่งซ้ายนี่แหละนะครับส่วนตัวพักเท้านะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบเหล็กท่อนะฮะให้มันเข้ากันกับตัวโครงรถเนาะแล้วก็ตัวไฟหน้านะฮะส่วนวงล้อด้านหลังนะครับก็จะเป็นไซส์17 นิ้วนะครับตัวยางก็จะเป็นไซส์ 180/55 ขอบ 17 เป็นยางไซส์บิ๊กไบค์นั่นแหละเนาะแล้วก็ตัวสวิงอาร์มก็จะเป็นสวิงอาร์มเขาเรียกว่าอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะครับ ส่วนเบรกหลังนะครับก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวนะครับขนาดจานไซส์245มิลลิเมตรแล้วก็ตัวปั๊มหลังเป็นปั๊มนิชชิน1ลูกสูบ สวิงอาร์มทางฝั่งด้านขวาเนี่ยมันก็จะต้องงโค้งขึ้นด้านบนเนาะเพื่อหลบท่อไอเสียส่วนตัวโช้คอัพด้านหลังนะฮะจะหลบอยู่ข้างในตรงนี้สามารถปรับสปริง preload ได้มีระยะยุบอยู่ที่13เซนติเมตรส่วนฝาครอบเครื่องทางด้านขวานะครับเห็นไหม มันก็จะเป็นสีทองเนาะแล้วก็มองทะลุเข้าไปเห็นชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ภายในได้ส่วนท่อไอเสียนะครับเป็นท่อดีไซน์เดียวกันกับของ MT-07 นะครับแต่ว่าตัวกาดของท่อเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ในตัว XSR ก็จะดีไซน์ออกแนววินเทจออกแนวย้อนยุคเนาะอย่างตัวกาดด้านหน้าก็จะมีรูแล้วก็ท่อไอเสียสั้นนะครับส่วนตัวผมชอบท่อแบบนี้นะมันทำให้ดูกระชับแล้วก็ซุ้มเสียงก็ไม่ได้เสียงดังมากแล้วก็ตัว cat หรือชุดบำบัดไอเสียก็จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละตรงท่อใหญ่ๆตรงนี้แหละส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ XSR 700เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ2ลูกสูบ 689 ซีซีเป็นเครื่องยนต์แบบ CP2 นะครับ คือมีองศาข้อเหวี่ยงอยู่ที่ 270 องศาก็จะให้ซุ้มเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ ส่วนฝาสูบนะครับเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อลูกสูบ 2 สูบก็คือ 8 วาล์วเนาะ ลูกสูบนะฮะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 80 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 68.6 มิลลิเมตรระบบส่งกำลังก็จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ไม่มี Assist Slipper Clutch นะฮะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 73.4 แรงม้าที่ 8,750 รอบ ส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับให้อยู่ที่ 67 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบ แล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 23.2 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ถัง 14 ลิตรเนี่ยก็สามารถเดินทางได้มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อถังได้สบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราบิดเล่นรอบอัตราการบริโภคน้ำมันมันก็จะกินมากกว่านี้เนาะอาจจะมีต่ำกว่า 20 ก็เป็นไปได้ แต่ว่าข้อดีของเครื่อง 2 สูบคือ ถ้าเกิดเรากอคันเร่งเบาๆ ขี่ด้วยความเร็ว 100 120 เนี่ยประหยัดได้มากกว่านี้นะครับ นี่ก็คือสเปคที่ทาง Yamaha เขากำหนดมาไว้เนาะส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ XSR 700 คันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะได้ gift voucher นะครับมูลค่า 45,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อผ่อนนะครับ ถ้าเกิดดาวน์สัก 20%นะครับ ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 บาทที่ 60 เดือนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาตัว gift นี่แหละไปเป็นส่วนลดของเงินดาวน์ก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปแลกเป็นของแต่งนะครับต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าทั้งความแรงของตัวรถรวมถึงราคาค่าตัวเดือนละ 5,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้รถที่มันดูไม่เก่า แล้วก็ใช้ได้แบบยาวๆนะครับ ได้อีก 10 ปี 20 ปี แล้วก็ในเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยเราสามารถเดินทางในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่าเราจะเดินทางไกลไปกับรุ่นพี่ตัวใหญ่เครื่องพันได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไล่เขาเหนื่อยหน่อย แต่ผมเชื่อว่าไปได้แน่นอนนะครับ เพื่อนกันเนาะมีทิ้งกันเยอะหรอก อย่างมากก็ไปรอกันอยู่ปั๊มแค่นั้นนะครับสำหรับผมนะผมมองว่ากำลังของเครื่อง XSR 700นี่ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะ แต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะครับ คือมันเป็นทางเลือกที่ผมว่ามันโอเคอยู่นะ ได้ทั้งความเป็นบิ๊กไบค์แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆได้ติดต่อกับทาง Yamaha Rider Club Udontani นะครับ โทรศัพท์มาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกัน ในคลิปวิดีโอต่อไปมีเรื่องราวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ